ครับ พี่น้องนี่มาเบิ่งขั้นตอนการใส่หน้าเนาะครับ นี่ก็คือ ทากาวก่อนนะครับ พี่น้องอันดับแรกทากาว ครับ ครับ นี่หลังจากที่เราทากาวแล้วเนาะครับ พี่น้อง เราก็นี่คือหน้าครับหน้ามันนี่เราสิเอา ทางบนนะครับ นี่คือทางบนนะครับ ด้านบนเราสิ ยิงด้านบนก่อนนะครับพี่น้อง เพื่อว่าสิให้มัน มันเป็นตู้แนวนอนพี่น้องด้านบนก็ต้องเสมอนะครับ ด้านล่างก็ติ นิดๆหน่อยๆก็ บ่เป็นหยังเนาะครับ เพราะว่าจังได๋เราก็สิขัดอยู่แล้วนะครับ นะครับ ครับมันยิงไปเรื่อยนะครับ ครับยิงไปเรื่อย นี่ครับยิงไปเรื่อยๆอ่า แล้วก็เยิด ประมาณนี้ครับนี่ก็ ต่อมาก็เป็นไม้กันกลางครับพี่น้องนี่เราเจาะรูไว้จะใส่สายไฟเนาะครับนี่เราก็